สวัสดีครับแฟนฟุตบอลพลพรรคจิ้งจอกสยามทุกท่านนะครับพบกับคุยข่าวเลสเตอร์ซิตี้ประจำวันนี้ครับซึ่งคุยข่าวเลสเตอร์ประจำวันนี้ตัวผมเองก็จะมานำเสนอในรูปแบบของการพูดคุยเกี่ยวกับข่าวนะครับให้กับทุกท่านได้รับชมกัน ก็จะเป็นการขยายข่าวที่เกิดขึ้นในรอบวันของเลสเตอร์ซิตี้นะครับซึ่งถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยเราก็มาเริ่มกันเลยฮะเริ่มกันที่ข่าวแรกนะครับก็เป็นข่าวเกี่ยวกับการแถลงข่าวก่อนเกมของเบรนแดน ร็อดเจอร์นะครับซึ่งในเกมวันนี้ครับเลสเตอร์ซิตี้ของพวกเราจะบุกออกไปเยือนทางด้านแรนเดอร์ที่ประเทศเดนมาร์ก ในศึกยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบเพย์ออฟนะครับหรือว่ารอบ 32 ทีมสุดท้ายซึ่งในแมตช์แรกเนี่ยเราเปิดบ้านเอาชนะเรนเดอร์ไปได้ 4-1 กลุ่มความได้เปรียบค่อนข้างที่จะเยอะนะครับซึ่งในวันนี้เองครับก็ยกพลออกไปเยือนหากไม่แพ้เกิน 3 ประตูเลสเตอร์ก็จะทะยานเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายของศึกยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีก ซึ่งในรอบ 16 ทีมสุดท้ายเนี่ย ทีมของพวกเราถ้าผ่านไปได้นะก็จะจับฉลากไปพบกับแชมป์กลุ่ม ของรอบแบ่งกลุ่มในศึกยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกซึ่งก็มีทีมหลักๆอย่างโอลิมปิกมาร์เซย ไอเอสโรมาเฟเยนูร์ดรอตเตอร์ดัมหรือแม้กระทั่งอาเซดอักมานะครับซึ่งเป็นทีมใหญ่ในรอบนี้ ก็ถือว่ามีลุ้นสำหรับเลสเตอร์ซิตี้ซึ่งแชมป์รายการนี้ครับจะได้สิทธิ์ในการเล่นฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มซีซั่นหน้า นั่นก็หมายความว่าเลสเตอร์ของเราจะต้องเน้นกับถ้วยนี้ครับ ซึ่งข่าวก่อนเกมครับเลสเตอร์ซิตี้ของพวกเราเนี่ยจะได้นักเตะที่ได้รับบาดเจ็บในช่วงที่ผ่านมากลับมาลงสนามทั้งฮาวิบานนะครับ ซึ่งไม่ได้ลงสนามในแมตช์ที่เจอกับทางด้านของ วูฟแฮมตันวันเดอร์ซึ่งได้รับบาดเจ็บก่อนเกมแต่แมตช์นี้น่าจะได้กลับมาลงเล่นได้นะครับว่าโรเจอร์เองก็ได้ให้สัมภาษณ์แล้วว่าฮาวิบานได้กลับมาซ้อม กับทีมเรียบร้อยแล้วและก็น่าที่จะมีชื่อ ในการลงเล่นในค่ำคืนวันนี้นะครับส่วนเจมี่วาร์ดี้เนี่ยกับเวดี้โฟฟาน่ากลับมาซ้อมได้แล้วนะครับแต่คงยังจะไม่พร้อมสำหรับเกมนี้เพราะว่าต้องเรียกความฟิตและก็ความมั่นใจกลับมาหน่อยซึ่งวาร์ดี้เองเนี่ยกลับมาซ้อมได้ก็คงจะต้องใช้เวลาอีกประมาณเกือบ10วันส่วนโฟฟาน่าเองเนี่ยอย่างที่โรเจอร์บอกก็ต้องใช้เวลาประมาณ 2-3 สัปดาห์ที่จะสามารถกลับมาเล่นกับทีมได้นะครับส่วนนักเตะอย่างริคาโด เปราซึ่งเพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บและแมตช์ที่แล้วก็เล่นติดเกมก็ถือว่าทำผลงานได้ดีในแมตช์ที่เจอกับวูฟแฮมตันซึ่งโรเจอร์เองก็คงจะต้องประเมิน สภาพของริคาโด เปราอีกสักระยะหนึ่งเพราะว่าการที่ให้ริคาโดเล่นทีๆเนี่ยมันจะส่งผลเสียเพราะว่าริคาโด เปราเองก็เจ็บบ่อยในช่วงหลังที่ผ่านมาแล้วก็เพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บมาได้2แมตช์งั้น โรเจอร์เองก็คงจะพักริคาโดก่อนแล้วกันเพราะว่าเขายังคงมีนักเตะให้ใช้สอยได้อยู่ทั้งมาร์คออเบตันที่สามารถเล่นแบ็คขวาได้หรือแม้กระทั่ง ทางด้านของลุก หรือแม้กระทั่งดานิเอล อามาตี้ซึ่งแมตช์ที่แล้วก็ได้เล่นแบ็คขวานะครับก็ต้องดูกันว่าโรเจอร์จะใส่นักเตะแบบไหนลงไปเล่นส่วนแดนกลางเนี่ยถือว่าสมบูรณ์นะครับก็เลือกได้เลยว่าจะใช้ใครทั้งตีละมันเอดีดีนะหรือว่าจะใช้ตัวสำรองอย่างซูมาเร่หรือดิวบิดี้ฮอลนะครับรวมไปถึงทางด้านของ ฮัมซาชาวดูรีที่สามารถเล่นได้ ส่วนตัวรุกเนี่ยอาจจะต้องพึ่งทางด้านเจมส์แมดิสันหน่อย เพราะว่าแมดิสันเองก็ถือว่าเป็นนักเตะแกนหลักของเราในตัวรุก ส่วนแดนน่าเนี่ยคาดว่าจะเปลี่ยนให้เอนาโชลงเป็นตัวจริงแหละ เพราะว่าทางด้านแพซาดากาลงเล่นมาหลายนัดแล้วนะอาจจะเป็นโอกาสของเอนาโชได้สตาร์ท 11 ผู้เล่นตัวจริงก่อนร่วมกับฮาวิบาแล้วก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งคนก็ อาจจะเป็นอายุเซเปเรสหรืออาเดมวารารุแมนนะครับก็ต้องดูกัน ซึ่งคืนนี้เที่ยงคืน 45 นาทีนะครับอย่าลืมชมเลสเตอร์ซิตี้ของพวกเรา ซึ่งตัวผมเองก็จะ live score ด้วยนะครับ เพราะว่าตีไม่ดึกนะครับสำหรับ ศึกยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกเลกที่ 2 นะครับ นี่ก็เป็นข่าวความพร้อมและก็การคาดการณ์ว่า เราจะมาในรูปแบบไหน ซึ่งจะต้องเน้นนะว่าเลสเตอร์เองในรายการนี้สำคัญจริง ถ้าชนะหรือว่าเป็นแชมป์ได้ก็จะผ่าน ไปเล่นในรอบแบ่งกลุ่มยูโรปาลีกหากเราไม่ติด top five หรือว่า top six ในซีซั่นนี้ครับ ก็เป็นข่าวแรกเอาไปต่อกันที่ข่าวที่2นะครับเป็นข่าวแสดงความยินดีแล้วกันกับทางด้านเจมส์จัสตินนะครับซึ่งได้รับการพิจารณาต่อสัญญาฉบับใหม่ไปจนถึงปี 2026 ครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ครับริคาโดเปร่าก็ได้ไปแล้ว เพราะว่าริคาโดเองก็ต่อสัญญาไปเรียบร้อย ส่วนคนล่าสุดเป็นเจมส์จัสติน เจมส์จัสตินเนี่ยสัญญาปัจจุบันของเขาจะจบที่ปี 2024 แต่หลังจากหายจากการบาดเจ็บและลงเล่นมาประมาณ 4 แมตช์เนี่ยทั้งบอร์ดบริหารและก็เบรนแดน โรเจอร์ก็เล็งเห็นแล้วว่าเจมส์จัสตินจะเป็นนักเตะที่อนาคตไกลนะครับซึ่งกลับมาแล้วก็น่าจะเรียกฟอร์มการเล่นเดิมกลับมาได้ ก็ เพิ่มสัญญาฉบับใหม่ให้เลย เพิ่มไปอีก 2 ปีนะครับทำให้เจ้าตัวจะอยู่โยงยาวไปถึงปี 2026 ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับเรานะ เพราะเจมส์จัสตินก่อนที่จะได้รับบาดเจ็บเนี่ยเจ้าตัวเกือบจะติดทีมชาติอังกฤษแล้วด้วย ในช่วงนั้นน่ะแต่โชคร้ายที่ได้รับบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าฉีกขาดก็ทำให้ต้องรักษาตัวประมาณ 11 เดือนนะกลับมาลงเล่นได้แมตช์แรกก็คือเจอสเปอร์ประมาณครึ่งชั่วโมงแมตช์นั้นก็แพ้ไป 2-3 แล้วก็เล่นเต็มเกมในแมตช์เจอนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับแล้วก็ไบรตันส่วนแมตช์ที่เจอกับเวสต์แฮมเนี่ยเล่นไปประมาณ 30 นาทีได้รับบาดเจ็บ จากอาการกล้ามเนื้อกระตุกโรเจอร์ก็ให้พักไปก่อนและคาดว่าจะใช้เวลาพักประมาณ 2 สัปดาห์ซึ่งในแมตช์ต่อไปเนี่ยที่จะพบกับเบอร์ลี่เนี่ยก็น่าที่จะกลับมาได้สำหรับเจมส์จัสตินส่วนเจมส์จัสตินเนี่ยเขาก็ได้ให้สัมภาษณ์นะครับว่าเขารู้สึกว่า เซอร์ไพรส์นะครับเพราะเขาเองเนี่ยเพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บมาสโมสรทำไมถึงไว้วางใจเขาขนาดนี้ในการเพิ่มสัญญาฉบับใหม่ให้นะเขาเองเนี่ยรักสโมสรแน่นอนนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นนักเตะดาวรุ่งในช่วงปีก่อนๆซึ่งปีนี้เองเนี่ยเจมส์จัสตินก็ 24 ปีแล้วก็ถือว่าอยู่ในช่วงที่กำลังจะ peak แล้วก็ มี ช่วงที่อยากจะเล่นสำหรับนักเตะระดับอาชีพเนี่ยซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยเจมส์จัสตินย้ายมาจากทางด้านลูตันทาวน์ในปี 2019 นะมูลค่าค่าตัวรวมทุกอย่างเนี่ยเขาคาดกันว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ 12 ล้านปอนด์ ก็ถือว่าใช้ได้ซึ่งปัจจุบันเจมส์จัสตินมูลค่าเขาเพิ่มขึ้นมากนะครับเพิ่มขึ้น ราวๆ 40-50 ล้านได้สำหรับเจมส์จัสตินก็ถือว่าเป็นนักเตะที่ น่าจับตามองนะแม้ว่าจะเพิ่งหายจากการบาดเจ็บแต่ดูจากทรงแล้วเนี่ยหากเจมส์จัสตินไม่เจ็บซ้ำอาจจะมีสิทธิ์กลับไปติดทีมชาติอังกฤษได้เพราะในตำแหน่งแบ็คขวาเนี่ย ในตำแหน่งแบ็คขวาหรือแบ็คซ้ายของอังกฤษเนี่ยมันก็พอที่จะมีช่องให้กับเจมส์จัสตินได้เบียดบ้างอยู่นะครับก็ต้องให้กำลังใจต่อไปสำหรับนักเตะของเรารายนี้นะโรเจอร์เองหรือว่าแม้กระทั่งบอร์ดบริหารก็มองแล้วว่าอนาคตหากจัสตินพัฒนาได้หนึ่งแหละก็เป็นนักเตะแกนหลักให้กับเราอย่างที่2คือค่าตัวนักเตะเพิ่มขึ้นก็สามารถที่จะผ่องถ่ายหรือว่าขายออกไปเพื่อเอาเงินมาบริหารจัดการทีมได้นะครับสำหรับเจมส์จัสตินไอ้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะกับแฟนๆเลสเตอร์ซิตี้นักเตะคนนี้ ผมก็ชอบเหมือนกันนะแล้วมั่นใจว่าจะทะยานสู่นักเตะ ดาวดังในอนาคตได้ เอาไปต่อกันที่ข่าวต่อมาหน่อยนะครับเป็นข่าวเกี่ยวกับควันหลงเกมฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดแรกที่เชลซีเปิดบ้านชนะริวไป2-0 ซึ่งในแมตช์นี้เนี่ยแกรี่ลีนิเกอร์ก็ได้ออกมาพูดเกี่ยวกับนักเตะที่เขาชื่นชอบก็คือสเวนบอตแมนนะครับซึ่งสเวนบอตแมนเองเนี่ยเป็นนักเตะ กำลังสำคัญในแนวรับของริวมาโดยตลอดและเนื้อหอมมากนะครับทั้งนิวคาสเซิลก็อยากได้วูล์ฟแฮมป์ตันก็อยากได้โดยเฉพาะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในช่วงมกราคมได้มีการเจรจาหรือว่าการยื่นข้อเสนอประมาณ30กว่าล้านแต่ริวเนี่ยได้ปฏิเสธไปเพราะว่าเขาอยากได้ค่าตัว 40-50 ล้านปอนด์นะครับแล้วก็ทำให้ลีนิเกอร์เองครับหลังจากได้เห็นฟอร์มสเวนบอตแมนเนี่ยก็ได้กล่าวว่าชื่นชมมากนะครับอยากให้เลสเตอร์ซิตี้เนี่ยไปคว้านักเตะรายนี้มาร่วมทีมนะครับซึ่งเขามองว่าณปัจจุบันเนี่ยปัญหาในแนวรับของเลสเตอร์มันค่อนข้างเยอะนะครับนักเตะได้รับบาดเจ็บแล้วก็ตัวที่มาทดแทนเนี่ยเล่นไม่ได้นะครับแม้ว่าจะมีโฟฟาน่ากลับมาหรืออีแวนเนี่ยแต่เขามองว่าในอนาคตอีแวนเนี่ยอาจจะ อายุมากแล้วเพราะปีนี้ก็34นะครับส่วนชาราซูยินชูเนี่ยก็เป็นนักเตะที่ยังฟอร์มไม่สม่ำเสมอส่วนโฟฟาน่าก็เพิ่งหายจากการบาดเจ็บก็ต้องดูสักระยะหนึ่งอามาตี้เองเนี่ยก็เป็นแค่ตัวขัดตาทัพแค่นั้นงั้นสเวนบอตแมนก็เป็นตัวที่ตอบโจทย์สำหรับรีเนเกอร์และแฟนบอลเลสเตอร์เลยนะตัวผมเองแล้วก็แฟนบอลในช่องเนี่ยก็เชียร์ให้เลสเตอร์คว้าสเวนบอตแมนแต่คงจะต้องแข่งกับนิวคาสเซิลแล้วก็วูฟแฮมป์ตัน แต่นิวคาสเซิลเนี่ยเมื่อช่วงมกราคมเขาไปได้แดนเบิร์นของไบรตันมาแล้วก็อาจจะไม่ซื้อนักเตะรายนี้แต่ด้วยเงินไงของมหาเศรษฐีจากซาอุเนี่ยอาจจะไปคว้านักเตะรายนี้ก็มาเข้ามาก็เป็นได้แต่ถ้าเลสเตอร์เราเอาจริงนะถ้าเลสเตอร์เราเอาจริงเนี่ยคือมีงบประมาณมาเนี่ยแล้วเจรจาสัก40กว่าล้านเนี่ยตัวผมมองว่าก็อาจจะมีโอกาสนะถ้ากล้าทุ่มนะคือราคา40ล้านเนี่ยเราเคยซื้อนะไม่ใช่ว่าเราไม่เคยเราเคยซื้อทางด้านยูริติมันมาแล้ว40ล้าน30ล้านก็เวลลี่โฟฟาน่าซึ่งมูลค่านี้เนี่ยไม่ใช่ราคาค่าตัวที่เราจับต้องไม่ได้เลสเตอร์สามารถจ่ายได้แต่ทีเนี้ยมันก็จะต้องมีการผ่องถ่ายนักเตะออกไป นะครับมีการขายนักเตะซูเปอร์สตาร์ออกสักหนึ่งรายหรืออาจจะเป็นยูริติมันก็ได้ในช่วงซัมเมอร์หรือชาราซูยินชูเนี้ยก็พอที่จะนำเงินกลับมาคว้าสเวนบอตแมนซึ่งบอตแมนเองก็อายุเพียงแค่22ปีมันตรงตามคอนเซปต์ของ นิวคา ของเลสเตอร์ซิตี้ของพวกเราเลยนะเพราะว่าเลสเตอร์เนี่ย ชอบซื้อนักเตะอายุไม่เกิน26ปี นะครับอยู่ประมาณนี้เอามาปลูกปั้นนะครับแต่บอสแมนเนี่ยคงไม่ต้องปลูกปั้นละถ้าราคา40ล้านเนี่ยคือใช้ได้เลยจับต้องได้เลยนะครับก็เชียร์เหมือนกันกับลีนิเกอร์นะครับเห็นไม่ต่างกันเพราะว่าเป็นนักเตะที่เนื้อหอมมากนะครับสำหรับ สโมสรฟุตบอลยุโรปเนี่ยที่ต้องการตัวไปงั้นเราจะต้องแข่งกับใครล่ะก็นิวคาสเซิลยูไนเต็ดส่วนวูฟแฮมป์ตันเนี่ยภาษีน่าจะเป็นรองเราอ่ะดูกันต่อไปว่าสโมสรจะมีความคืบหน้าไหมเพราะว่าโรเจอร์ก็ได้ให้สัมภาษณ์มาก่อนหน้านี้ว่าจะ refresh ทีมมันก็มีโอกาสเป็นไปได้ครับ เชียร์นะครับสเวนบอตแมน เอาไปต่อกันที่ข่าวต่อมาหน่อยนะครับเป็นข่าวเกี่ยวกับการ return กลับมาซ้อมของเวดดี้โฟฟาน่านะครับซึ่งข่าวดีของเราคือโฟฟาน่ากลับมาซ้อมกับชุดใหญ่ได้แล้วอย่างเป็นทางการนะครับซึ่งก็ถือว่าทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีเจ็บไปร่วมๆ6เดือนจากอาการขาหัก นะครับแล้วก็เอ็นฉีกนะครับทำให้โฟฟาน่าเองเนี่ยจะต้องพักรักษาระยะยาว ก็ถือว่าเป็นที่น่าเสียดายนะเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยในช่วง pre-season เนี่ยโฟฟาน่าได้รับการคาดการณ์ว่าจะมาเป็นเซนเตอร์แบ็กตัวหลักของเราในซีซั่นนี้แต่โชคร้ายอุ่นเครื่องกับบียาร์เรอัลแล้วโดนเจ้าเฟอร์นิโนหมายเลข34จำได้เลยแอดจำได้เลยนะเสียบขาหักไปนะตัวนี้ก็คือเป็นความโชคร้ายของโฟฟาน่าซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขากำลังจะเป็นนักเตะ แนวรับที่เนื้อหอมมากๆจะเป็นดาวดังในซีซั่นนี้เลยจะเป็น wonderkid คนใหม่ นะเสียดายจริงๆไม่งั้นเนี่ยเรอัลมาดริดหรือกระทั่งแมนยู ไม่ให้ความสนใจนักเตะรายนี้หรอกเพราะว่าขนาดบาดเจ็บอยู่เนี่ยก็ยังมีสโมสรต่างๆทาบทามเข้ามาเรื่อยๆงั้นโฟฟาน่ากลับมาแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นการเติมเต็มในตำแหน่ง เซนเตอร์แบ็กให้กับเรานะครับอาจจะเป็นจิ๊กซอว์อีกหนึ่งจิ๊กซอว์ที่เราต้องการอาจจะคิดสภาพดูว่าโฟฟาน่ายืนคู่กับสเวนบอลแมน นะครับเลสเตอร์จะแกร่งแค่ไหนแบ็กซ้ายจิมจัสตินแบ็กขวาริคาโดเปราตัวผมมองว่า อาจจะเหลือเพียงแค่จิ๊กซอว์เดียวคือเซนเตอร์แบ็กอีกหนึ่งคนมาคู่กับโฟฟาน่าในซีซั่นหน้านะซีซั่นนี้ตัวผมเองมองแค่การประคองไปแต่ซีซั่นหน้าเนี่ย ขอสักหนึ่งตัวเซนเตอร์แบ็กซึ่งโรเจอร์น่าจะรู้นะครับแล้วก็บอร์ดบริหารน่าจะรู้แล้วว่าปัญหาอยู่ที่ตรงไหนก็คงไปแก้ตรงนั้นอ่ะจากข่าวโฟฟาน่ากลับมาฝึกซ้อมกับทีมเนี่ยก็เป็นข่าวเกี่ยวกับแคสเปอร์ชไมเคิลก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าไม่อยากรีบเร่งโฟฟาน่าเท่าไหร่เพราะอยากให้เขาเนี่ยรักษาตัวเองเนี่ยเต็มๆ กลับมาให้มัน 100% นะครับไม่ใช่ว่ากลับมาแล้วปุ๊บนี่เจ็บซ้ำเหมือนริคาโดเปร่านะหรือแม้กระทั่งเจมส์จัสตินที่ได้รับบาดเจ็บ อาจจะเล็กน้อยแต่ว่ามันก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นสำหรับแคสเปอร์ชไมเคิลนะซึ่งชไมเคิลเองในซีซั่นนี้เนี่ยยอมรับเลยว่าส่วนหนึ่งก็เกิดจากแผงหลังที่ไม่ดีหรือว่า ไม่สามารถมีกองหลังที่ไว้ใจได้ทำให้เขาเองเนี่ยเก็บคลีนชีทได้เพียงแค่4แมตช์จาก32นัดในซีซั่นนี้ ซึ่งถือว่าเป็นผลงานที่แย่มากๆนะแต่ถ้าดูภาพโดยรวมแล้วเนี่ย นักเตะเลสเตอร์มันขาดไปจริงๆนะอีแวนก็เจ็บ เป็นระยะเจ็บอยู่เรื่อยๆนะครับโฟฟาน่าเจ็บยาว ส่วนเซนเตอร์แบ็กที่ซื้อมาใหม่อย่างเยนิกเวสการ์ดก็ใช้การยังไม่ค่อยได้นะต้องยอมรับเลยนะว่าเวสการ์ดคือไม่สามารถแทนอีแวนหรือว่าโฟฟาน่าได้ชาลาซูนชูจากที่จะเป็นแกนหลักเนี่ยก็ดูแล้วจะต้องมีตัวซ้อนอย่างอีแวนหรือโฟฟาน่าเหมือนเดิมจึงจะเล่นดีได้ งั้นแสดงว่าโฟฟาน่าเป็นเบอร์หนึ่ง นะครับที่จะต้องมาช่วย ในช่วงหลังจากนี้ไปในช่วงปลายซีซั่นอ่ะก็อดใจรอนิดนึงนะครับทางด้านโรเจอร์เองก็ได้บอกแล้วว่า จะต้องรอดู ความคืบหน้า และก็ประเมินเป็นระยะเกี่ยวกับโฟฟาน่าใช้เวลาประมาณ 2-3 สัปดาห์นั่นหมายความว่าในแมตช์ที่เจอกับเบอร์ลี่ในช่วงต้นเดือนมีนาคมแล้วก็เจอกับลีดยูไนเต็ดในช่วงวันที่5เนี่ย โฟฟาน่าอาจจะยังไม่พร้อมนะครับหรืออาจจะเซอร์ไพรส์มีชื่อเป็นตัวสำรองในแมตช์เจอกับลีดยูไนเต็ด ต้องรอลุ้นกันตัวนี้คือมันขึ้นอยู่กับโฟฟาน่าเลยว่าเขาเนี่ยจะเรียกความฟิตแล้วก็สภาพการเล่นเดิมๆกลับมาได้ในช่วงไหนโรเจอร์เขาประเมินอยู่แล้วนะครับก็เชียร์กันต่อไปแต่อย่ารีบเร่งอย่ารีบเร่งเพราะปัจจุบันเราก็มีเซนเตอร์แบ็กพอใช้ได้นะครับอย่างอามาตี้คู่โซยุนชูหรือว่าอาจจะเอาเอดีดีมายืนหรือจะเอาเวสการ์ดที่เล่นดีในแมตช์เจอกับแรนเดอร์ก็พอได้นะเวสการ์ดเองวันนี้อาจจะได้ลงด้วยนะครับเพราะว่า แมตช์ที่แล้วก็ลงเป็นตัวจริงแล้วก็ทำผลงานได้ดีนะได้รับคำชมเยอะนะเวสการ์ดต้องลุ้นต่อไปแต่โฟฟาน่ากลับมาผมว่าเป็นจิ๊กซอว์แน่นอนนะครับ เอาไปต่อกันที่ข่าวต่อมาหน่อยนะครับเป็นข่าวเกี่ยวกับยูริติมันนะฮะก็โรเจอร์ก็ได้ออกมาบอกแล้วว่า เขาเนี่ยได้คุยตัวต่อตัวกับตีเลมันแล้วทั้งเรื่องฟอร์มการเล่นทั้งเรื่องสัญญาอะไรก็ว่ากันไปนะครับซึ่งตีเลมันเองเนี่ยดูจากแนวโน้มแล้วเขาไม่น่าที่จะต่อสัญญาไปกับทีมจาก คำที่โรเจอร์ได้ให้สัมภาษณ์ออกมานะเรื่อยๆเนี่ยคือตีเลมันเนี่ยคงมองไปที่ความสำเร็จแล้วก็ความทะเยอทะยานในอนาคตนะครับโรเจอร์คงยอมรับตรงนี้ซึ่งโรเจอร์เองครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ยในแมตช์ที่แพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ยเขา เรียกได้ว่าออกอาการหัวร้อนคือแบบรับไม่ได้กับสภาพนักเตะในตอนนั้นจนได้ออกมาพูดเลยว่า อย่าคิดว่านักเตะเหล่านี้เป็นนักเตะระดับท็อปคือคุณยังไม่สามารถไปถึงตรงนั้นได้นะครับคือโรเจอร์ได้ออกมาพูดเชิงแบบว่าไม่พอใจอย่างมากจนได้เรียกนักเตะรายบุคคลมาคุยเลยโดยเฉพาะตีเลมันและจากแมตช์ที่เจอกับฟอเรสต์แล้วเนี่ยตีเลมันก็โดน drop เจอลิเวอร์พูล โดน drop ในแมตช์นั้นเป็นแมตช์ใหญ่มากคือระดับอย่างนี้เนี่ยต้องมีตีเลมันแต่โรเจอร์รู้สึกว่าไม่โอเคละงั้นตีเลมันคุณ drop ไป ก็ทำให้ตีเลมันเองก็คงรู้ตัวแหละและแมตช์ต่อมาตีเลมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆเป็นตัวจริงและปัจจุบันเนี่ย ตีเลมันเรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้แม้ว่าทีมจะไม่ชนะในลีก5แมตช์ติดต่อกันเนี่ยแต่ผลงานของทีมเนี่ยมันดีขึ้นมองไปถึงอนาคตได้ทำให้บอร์ดบริหารมองได้ว่าอ่ะงั้นถ้าเกิดว่าเบรนแดน โรเจอร์มีขุมกำลังที่ 100% เนี่ยเขาก็อาจจะทำทีมได้ดีกว่าที่เป็นอยู่ก็เลยไม่มีการปลดนะครับแล้วก็ได้ออกมาบอกแล้วว่า บอร์ดบริหารแล้วก็คุณต๊อบอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภาที่เป็นประธานสโมสรเนี่ยพร้อมที่จะหนุนหลังเบรนแดน โรเจอร์ นี่ก็เกิดจากนักเตะที่เขาได้เลือกมาเนี่ยทำผลงานได้ดีขึ้นนะครับแต่ทีเนี้ยในช่วงซัมเมอร์เนี่ยหากตีละมันไม่ต่อสัญญา เบรนแดน โรเจอร์แล้วก็ สโมสรเนี่ยก็ต้องขายตีละมันออกไปเพื่อนำเงินเม็ดเงินก้อนสุดท้ายเนี่ยกลับมาสู่สโมสรคาดกันว่านะค่าตัวก็น่าจะไม่ต่ำกว่า30กว่าล้านแหละอาจจะถึง40ล้านนะครับสำหรับตีละมันเพราะว่าเขาเหลือสัญญาแค่ปีเดียว คือถ้าจะเรียกสูงกว่านี้เนี่ยมันก็ไม่ได้เพราะถ้าเรียกสูงกว่านี้หากไม่มีสโมสรมาเซ้งต่อเนี่ย ปีหน้าคุณเสียเข้าไปฟรีๆนะสำหรับเลสเตอร์งั้น ถามว่าเสียดายไหมตีเลมันเนี่ยตัวผมเสียดายแต่ว่ามันต้องยอมเพื่อการสร้างทีมขึ้นมาใหม่อย่างที่โรเจอร์ได้บอกแล้วว่าเขาจะ refresh ทีมอาจจะมีตีเลมันอยู่ในนั้น ตีเลมันคือเอาจริงๆถ้าไม่ย้ายตีเลมันต่อสัญญาเนี่ยโรเจอร์เอาไว้แน่นอนเพราะเขาชอบบุคลิก character ของทางด้านตีเลมันนะอยากให้เป็นศูนย์กลางของการทำเกมแต่ทีเนี้ยเมื่อตีเลมันดูแล้วเนี่ยแนวโน้มของเขาจะไม่ต่อสัญญาโรเจอร์ก็คงยอมรับและคงมีการหาทางหนีที่ไล่ไว้แล้วว่าหากเสียตีเลมันไป choice ที่2คืออะไร ลองดูดิวิเดอร์ฮอลปีนี้ จะ ขึ้นมาทดแทนตีเลมันได้ไหมถ้าไม่ได้ก็คงมีการ อาจจะเจรจานักเตะที่ ลักษณะคล้ายๆกับตีเลมันเข้ามารวมทีมอ่ะก็ต้องดูกันต่อไปแต่หลังจาก โรเจอร์ได้คุยแบบตัวต่อตัวกับตีเลมันเนี่ย ฟอร์มดีขึ้นนะครับรู้สึกว่าใจมาทุกคนก็คงเห็นใช่ไหมว่าตีเลมันฟอร์มดีขึ้นมากเท่าไหร่นี่ก็เป็นข่าวนี้นะครับก็ลุ้นกันต่อไปครับสำหรับตีเลมันตัวผมมองว่า ถ้าเกิดมองกลางๆก็คือเป็นวิถีของฟุตบอลคือตีเลมันก็ทำหน้าที่ของเขาได้ดีแล้วกับเราพาเราคว้าแชมป์ FA ครับจบ top five 2ซีซั่นนั้นต่อจากนี้ไปก็เป็นความสำเร็จของยูริแล้วกันนะครับก็ถ้าอยู่ก็ดีใจถ้าจากไปก็ขอให้ยินดีขอให้ประสบความสำเร็จนะครับสำหรับตีเลมัน <laughs> อ่ะก็อย่าเพิ่งเครียดกันนะสำหรับยูริทำใจไว้ล่วงหน้า ไปต่อกันที่ข่าวต่อมาหน่อยนะครับเป็นข่าวเกี่ยวกับเจมี่วาร์ดี้นะครับซึ่ง กลับมาฝึกซ้อมได้แล้วเหมือนกันกับเวสลีย์โฟฟาน่าซึ่งวาร์ดี้เองครับก็ได้โพสต์บนโซเชียลมีเดียนะครับเกี่ยวกับการฝึกซ้อมของเขาและก็ได้โพสต์ข้อความว่าเขากลับมาแล้วนะครับแล้วก็มีการแฮชแท็กอะไรกันนิดหน่อยนะครับซึ่งวาร์ดี้เองครับกลับมาฝึกซ้อมแล้วเนี่ยเขาเองจะสามารถลงเล่นได้ประมาณอีก 7-10 วันอย่างที่โรเจอร์ได้ให้สัมภาษณ์ไป นั่นหมายความว่าอีก 7 หรือ 10 วันเนี่ยแมตช์ที่จะพบกับเบิร์นลีย์ในช่วงต้นปีอาจ ในช่วงต้นเดือนหน้าเนี่ยอาจจะมีชื่อเป็นสำรองก่อนแต่แมตช์ที่เจอกับลีดยูไนเต็ด อาจจะกลับมาเป็นตัวจริงได้สำหรับวาร์ดี้ซึ่งวาร์ดี้เองครับได้รับบาดเจ็บตั้งแต่ช่วงปลายปีก็คือการเจอกับลิเวอร์พูลนะครับในแมตช์ที่ชนะไป 1-0 ในแมตช์นั้นเนี่ยเขาเองเนี่ยต้องฝืนเล่น 90 นาทีนะครับจากที่ได้รับบาดเจ็บตั้งแต่นาทีที่ 70 ต้องฝืนเล่นไปเพราะว่าเลสเตอร์ใช้โควต้าเปลี่ยนตัวครบ 3 คนแล้วในศึกพรีเมียร์ลีก นี่แหละส่งผลกระทบต่อเอ็นร้อยหวายของเราหรือว่า hamstring นะบาดเจ็บยาวเราเสียวาร์ดี้ไปร่วม2เดือนส่งผลกระทบอย่างมากในแนวรุกแม้ว่าในช่วงนั้นเนี่ยจะมีแพสซันดาก้าเล่นได้แต่ดาก้าเองด้วยประสบการณ์และอายุเนี่ยยังเทียบกับวาร์ดี้ไม่ได้ทำให้เลสเตอร์ไม่ได้ประโยชน์จากตรงนี้เป็นที่น่าเสียดายนะเพราะว่าช่วงหลังมาเนี่ยสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ของเราเนี่ยสร้างสรรค์โอกาสในการเข้าทำเยอะมากๆแมตช์เจอเวสต์แฮมมีโอกาสเข้าทำถึง24ครั้งแมตช์เจอวูฟแฮมตันมีโอกาสเข้าทำถึง17ครั้งและเป็นบ้านของวูฟด้วย นี่เป็นการการันตีว่าแนวรุกของเลสเตอร์ กำลังไปสู่ทิศทางที่ดีแต่การจบสกอร์ยังไม่ดีงั้นวาร์ดี้อาจจะเข้ามาช่วยเติมเต็มในตรงนี้หลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับต้องรอลุ้นกันว่าเชฟทีมของเบรนแดน ร็อดเจอร์หลังจากได้วาร์ดี้โฟฟาน่ากลับมาเนี่ยเขาจะมีทีมที่แกร่งมากขึ้นหรือไม่เจมส์จัสตินเดี๋ยวก็กลับมา ริคาโด เปร่าก็เต็มร้อยนะครับต้องดูกันสำหรับอนาคตผมมองว่าเลสเตอร์น่ากลัวในซีซั่นหน้าหรือในศึกยูโรปาลีกยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีก นะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้นะหากนักเตะไม่เจ็บเพิ่มนะครับตัวนี้ต้องห้ามเจ็บเพิ่มด้วยไปต่อกันที่ข่าวต่อมาหน่อยนะครับเป็นข่าวเกี่ยวกับ เบรนแดน ร็อดเจอร์แล้วกัน ก็ในงานแถลงข่าวก่อนเกมเนี่ยเขาก็ได้พูดเกี่ยวกับการ refresh ทีมด้วยนะครับว่า ช่วงซัมเมอร์นี้เนี่ยอาจจะต้องมีการ refresh ทีมเกิดขึ้นเพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยเขาก็ทำทีมมาแล้ว3ปีครบ3ซีซั่นก็ดูแล้วว่ามันคงถึงจุดอิ่มตัวเขาดูแล้วว่านักเตะเนี่ยมันคงไปได้ไกลกว่านี้ไม่ได้คงได้ประมาณนี้กลุ่มนักเตะซูเปอร์สตาร์นักเตะแกนหลักของทีมนักเตะดาวรุ่งพอเขาประเมินแล้วเนี่ยรู้สึกว่าซีซั่นนี้ปัญหามันจะเยอะนะครับก็อาจจะมีการขายนักเตะ ออกไปบ้างแล้วก็ทุ่มทุนซื้อนักเตะนะครับตามหัวข้อข่าวเนี่ยว่า220ล้านปอนด์เนี่ยคงเป็นการแบบประเมินจากการขายนักเตะนะครับมากกว่าที่จะเป็นงบประมาณซึ่งงบประมาณของเลสเตอร์คงไม่ถึงขนาดนั้นครับคงไม่ถึง220ล้านปอนด์ก็คงจะอยู่ราวๆ 6-80 ล้านทุกๆซีซั่นนะครับในการซื้อนักเตะซึ่งโรเจอร์เองครับเขาก็ได้บอกนะว่าอาจจะมีการเสริมทัพนักเตะ 5-6 ราย นั่นหมายความว่าจะมีการยกเครื่องทีมครั้งใหญ่ของสโมสรใช้คำนี้ได้เลยเพราะว่าการ จัดซื้อนักเตะมา 5-6 รายเนี่ย แล้วขายนักเตะออกไปเนี่ยหมายความว่าเขาต้องการทีมที่แกร่งขึ้น นะครับเพราะปัจจุบันเนี่ย นักเตะเลสเตอร์ได้รับบาดเจ็บเยอะแล้วก็ดูแล้วเนี่ยบางคนก็ไม่สามารถพัฒนาขึ้นมาได้นะอย่างนักเตะที่ซื้อมาใหม่ เยนิกเวสการ์เนี้ยก็ใช้ไม่ได้นะครับแรมเบอร์ทานก็ได้แค่ตัวขาตาทัพนะครับแพทซาดาก้าต้องรอการพัฒนาบูบาการีซูมาเร่ยังไม่สามารถพิสูจน์ตัวเองได้ส่วนอาเดโมราลูแมนเนี่ยถามว่าใช้ได้ไม่ใช้ได้แต่ต้องประเมินกันเป็นระยะไปนะครับก็คงมีการพิจารณาหานักเตะไว้ล่วงหน้าแล้วแหละเพราะว่าต้องเชื่อใจในทั้งบอร์ดบริหารเบรนแดน ร็อดเจอร์แล้วก็แมวมองของเราว่าต่อจากนี้ไปน่าจะมีอะไรที่ดีขึ้นเพราะก่อนหน้านี้มีปัญหาขัดแย้งกันมาตลอดแต่หลังจากที่มีข่าวมาว่าสโมสรให้การหนุนหลังเนี่ยมันก็หมายความว่าโรเจอร์จะมีสิทธิ์ เลือกนักเตะอย่างเต็มที่ในช่วงซัมเมอร์นี้เพราะเขาคงเอาเก้าอี้เป็นเดิมพัน ผมมองเงี้ยคือโรเจอร์เนี่ย เขาได้กล้าที่จะออกมาบอกว่าจะสร้างทีมใหม่หรือว่า refresh ทีมเนี่ยหมายความว่าเบรนแดน โรเจอร์ เอาเก้าอี้ไปเดิมพัน คือคงมีการไปพูดกับบอร์ดบริหารแหละว่า ซัมเมอร์นี้ ขอจัดการทีมเอง ขอเลือกนักเตะเองอันนี้คือใช้คำบ้านๆแบบแอดนะผมขอทำเองแล้วกันถ้ามันแย่เขาคงเป็นลูกผู้ชายพอ คือณปัจจุบันที่ฟอร์มไม่ดีเนี่ยอาจจะเกิดจากนักเตะได้รับบาดเจ็บตัวผู้เล่นที่เสริมมาใหม่แล้วมันไม่ work คืออาจจะไม่ได้เลือกเอง 100% แล้วก็ทำให้โรเจอร์เกิดอาการแบบไม่พอใจแต่เมื่อได้คุยกับบอร์ดบริหารและเปิดใจกันแล้วเนี่ยคิดว่าน่าจะมีอะไรที่ดีเกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์แล้วโรเจอร์เองลูกผู้ชายพอถ้าทำไม่ดีเขาอาจจะเลือกเดินออกไปเองแต่ถ้าเขาได้เลือกเต็มที่แล้วเนี่ยแล้วทีมอาจจะกลับมาประสบความสำเร็จก็ได้เพราะดูจากวิธีการเล่นในช่วงหลังๆมาเนี่ย เลสเตอร์ซิตี้ไม่เป็นรองใครเลยนะครับแต่ละแมตช์เลยจากแมตช์เจอลิเวอร์พูลดีขึ้นชัดเจนแม้จะแพ้ 2-0 นะครับเจอไบรตันเกือบจะชนะ นะครับมาเจอเวสต์แฮมเนี่ย ฟอร์มดีกว่าชัดเจนแต่ไปถูกยิงในทีสุดท้ายนะครับเจอทางด้านของแลนเดอร์พิสูจน์ได้เลยว่าเกมรุกยอดเยี่ยมนะครับเกมรับอาจจะพลาดนิดนึงส่วนเจอวูฟแฮมตันเนี่ยก็สมควรเป็นผู้ชนะ แต่ก็พลาดไปนั้นแสดงว่าวิธีการเล่นและก็ขุมกำลังเนี่ยมันดีขึ้นอย่างชัดเจนนะครับเหลือเพียงแค่จิ๊กซอว์ในบางส่วนอย่าง เวลลี่โฟฟาน่า อย่างจอห์นนี่แวนนะครับหรือแม้กระทั่งเจมี่เวอร์ดี้ที่จะต้องกลับมาจากการบาดเจ็บ ก็ให้กำลังใจต่อไปสำหรับเบรนแดน โรเจอร์นะตัวผมเองก็เชียร์เหมือนกัน คืออาจจะบอกว่าอาจจะมีบางช่วงแบบว่าอยากให้ปลดบ้างนะเพราะว่าด้วยแท็กติกที่มันไม่โอเคแต่พอมาดูในช่วงหลังแล้วโรเจอร์ทำทีมได้ดีขึ้นรู้สึกว่าจะใส่ใจเข้าไปมากขึ้นก็ดูเหมือนว่าโรเจอร์เองยังมีไฟอยู่ยังมีความต้องการที่จะสร้างสโมสรแห่งนี้กลับไปสู่อนาคตนะครับก็ต้องลุ้นกัน ก็โอเคก็ ให้กำลังใจต่อไปเดินหน้าต่อไปนะครับยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงจะได้หมดกังวลสำหรับทั้งแฟนบอลสโมสรแล้วก็ตัวโรเจอร์เอง จะได้ไม่ต้องมีการมาถกเถียงกันว่าอาจจะต้องมีการปลดไหมสร้างความวุ่นวายให้กับแคมป์นักเตะเลสเตอร์นะครับก็ต้องติดตามกันต่อไป นี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดนะที่เกิดขึ้นในรอบวันที่ผ่านมาอย่าลืมให้กำลังใจช่องนะครับด้วยการกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปให้กับแอดด้วยนะวันนี้นำเสนอในรูปแบบใหม่ก็คือการคุยข่าวเลสเตอร์ซึ่งก็อาจจะมีการทำแบบนี้ เป็นระยะระยะเพราะว่าบางเวลาเนี่ยตัวแอดเองอาจจะไม่ว่างในการทำคลิปก็ใช้วิธีการ คุยข่าวไปเลยนะครับทุกคนก็จะได้ฟังกันไปด้วยนะครับขอบคุณจริงๆอย่าลืมคืนนี้เที่ยงคืน 45 นาทีเรามีนัดกันนะครับกับการไลฟ์สกอร์เลสเตอร์ซิตี้ทำศึกยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกเลกที่ 2 กับแรนเดอร์ครับก็ขอบคุณทุกท่านจริง สำหรับวันนี้สวัสดีครับ